เอ้ย
น้ำสวัสดี
เอาจานหมดดี โอ้ย
ทำอะไรเนี่ย
มารอทำผมจานรอจะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยลูกค้าคงเยอะมากเลยอะร้านเนี้ย ได้เหรอคะ
ร้านกอไผ่เนี่ยนะ
ใช่คะชื่อกอไผ่เหรอ
ใช่
จริงเหรอยังไม่เห็นชื่อร้านเลยอาจารย์
แต่ร้านเนี้ยพี่เคยได้ยินทีนะมีคนพูดถึงอยู่บ่อยๆเจ้าของร้านท่านเนี้ยเขาทำผมแบบออกแนวแบบเรียบร้อย
อาจจะเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อยใช่ใช่แต่นี่เป็นของผู้ชาย
อันนี้อันนี้เขาร้านเดียวกันปะ แต่ร้านเดียวกันใช่ปะ
ร้านเดียวกันทะลุถึงกันค่ะ
จะบอกอะไรให้ปะ
ไม่ค่ะอาจารย์
ผิดฮวงจุ้ย
เอาเหรอ
อืม
ค่ะ
ร้านเขาเป็นร้านเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำประตูเปิดเนี่ยออกมาเนี่ยคือเป็นประตูสองบาน
อ่า
ติดกันแต่มันไม่ใช่ประตูสไลด์ทั้งหมดมันเป็นประตูที่มีผนังหรือมีกำแพงกั้นอยู่
อ๋ออันนี้อันนี้นี่กั้นเลย
อ่าใช่ ดูเหมือนจะไม่เสีย
ค่ะ
แต่มาเสียเพราะมีประตูในนี่
อืม
ประตูตรงนี้ประตูตรงนี้เนี่ยเป็นประตูในที่เดินทะลุกันระหว่างร้านหญิงกับร้านชาย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงหลักฮวงจุ้ยเขาบอกว่าประตูตรงนี้คือประตูเสียเปรียบแล้วก็เงินรั่ว
อืม
น้ำ
ค่ะ
มุมนั้นน่ะเป็นมุมบังเอิญ
อ๋อมีมุมบังเอิญด้วย
แจกันดอกไม้ตรงนั้นเนี่ยนะเป็นดอกไม้สีเบญจธาตุ
อ๋อเหมือนร้านเจ๊จงที่เราไปถ่ายตอนแรกมีห้าส
ใช่คือมีสีสันของเบญจธาตุที่ครบตามหลักฮวงจุ้ย
ี ค่ะ
อ่ะม่วงแดงเขียวเหลืองดำอะไรอย่างเงี้ยคือครบดิไปดูดิไปดูดิ
โอ้โอ้โอ้ สวยสวยไปดูใกล้ๆดีกว่า
มองเห็นมองเห็นอะไรบางอย่าง นี่โต๊ะเขาอ่ะสีดำสีโอ๊กดำตัวนี้ก็เลยเป็นธาตุที่แบบว่าเสริมกันพอดีกับเบญจธาตุแล้วมุมเบญจธาตุของเขามาอยู่ในมุมการเงินเพราะฉะนั้นร้านเนี้ย
ค่ะ อืม
ลูกค้าอาจจะมาช้าแต่ลูกค้ามาต่อเนื่องการเงินไม่เคยขาดสายเพราะมีตัวนี้มารับมารับกับพลังฮวงจุ้ยพอดีชื่อร้านเขาเนี่ยนะ
ไม่หยุดหย่อน ค่ะ
อยู่ในมุมที่เป็นมุมชื่อเสียงพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่บอกไว้จริงๆว่าคนบอกต่อ
ถามนิดนึงปกติมาที่ร้านนี้นี่มารับบริการอะไรคะพี่
สระไดร์ค่ะ
สะไดทำไมถึงต้องมาร้านพี่กัลยาคะทำไมไม่ไปร้านอื่น
ก็บริการดีแล้วก็ทำ โอเคค่ะฝีมือใช่ไหม
โอเค นี่แหละค่ะเสียงจากลูกค้าร้านพี่กัลยาค่ะ
ส่วนพอนี้เราแอบแอบเข้ามา
เข้ามาด้านใน
หลังร้านเขานิดนึง ที่นี่นะห้องนี้นะเสียจริงนะเสียเรื่องประตูประตูเยอะจริง
ประตูใช่ไหมคะโอ้ร้านนี้แบบประตูม่อนเยอะมาก
หนึ่งสอง สามสี่ห้องน้ำไม่นับ
สาม เพียบเลย
อนุโลมไปประตูเยอะพอประตูเยอะเนี่ยต้องปิดตายถ้าปิดตายโอเค หรือถ้าเกิดว่าใช้ผ้าม่านปิดทับไปเลยไม่เห็นมันประตูก็จะดีกว่าแต่ว่ายังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเจาะแล้วก็ดูดวงให้กับเจ้าของร้านอีกทีนึง
ดีค่ะอยากเห็นหน้า
และตอนนี้เราเจอพี่กัลยาแล้วนะคะเจ้าของร้านค่ะซึ่งโดยปกติเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าพี่กัลยาเองเป็นคนดูดวงไหมแต่วันนี้อาจารย์วังมาถึงที่ต้องดูดวงค่ะสวัสดีพี่กัลยาค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะที่เข้ามาดูฮวงจุ้ยร้านแล้วก็อาจจะขออนุญาตดูดวง แคะแกะเกานิดนึงว่าพี่กัลยาเป็นไปเป็นมายังไงถึงตั้งตัวแล้วก็ตั้งหลักสู้ได้กับอาชีพเสริมสวยแบบนี้ ปัจจุบันพี่กัลยาอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้ก็สี่สิบเจ็ดค่ะ
ตอนนี้นะคะเราในดวงของ สี่สิบเจ็ด เนี่ยในช่วงนี้ของพี่กัลยานะคะพี่กัลยามีเกณฑ์ที่จะต้องได้รับข่าวเรื่องการเจ็บป่วย หรือข่าวการเสียชีวิตของญาติผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างที่สองปีนี้พี่กัลยาต้องระวังเลยหนึ่งเพื่อนฝูงหมู่มิตรเพศเดียวกัน คำพูด อย่างหนึ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือพี่กัลยาน่าจะต้องรู้ตัวว่าพี่กัลยาเองเป็นคนที่มีดวงคือทำคุณคนไม่ขึ้น เวลาที่เราทำดีอะไรกับใครมากๆเอาขำดีใจอะสิทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีกับใครมากๆห่วงใครมากๆรักใครมากๆช่วยใครมากๆคนนั้นแทงเราข้างหลังเป็นคนแรกเสมอและดวงแบบนี้นะคะไม่ใช่ดวงของเศรษฐีและคนรวยอีกเช่นกันค่ะแต่เป็นดวงของบริการนั่นหมายความว่าพี่กัลยาจะอยู่ได้ในธุรกิจนี้เพราะคนพูดถึงบอกต่อด้วยความเป็นตัวตนของเราแน่นอนค่ะส่วนวันนี้ต้องขอบคุณพี่กัลยานะคะแล้วถ้ามีโอกาสปุ๊บอาจารย์วังก็คงจะได้มีโอกาสดูดวงให้พี่กัลยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราคงต้องลากันไปก่อนค่ะกับช่วงตั้งหลักสู้กับอาจารย์วังค่ะ